อันนี้ก็คือไม้หนีบรากฮะก็คือเป็นตัวกำหนดทิศทางของราก ช่วงที่ลง ดินใหม่ๆนะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าจะเอาไว้นานเท่าไหร่นะ วันนี้เรามาดูกันนะว่า เราจะ ใส่ไว้นานเท่าไหร่นะ ถึงจะเอาออก ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ ครับผมวันนี้ก็มาที่สวนพี่วินิตนะมาดู นะ พี่วินิตจัดการกับ ไม้เสียบเนี่ย นะที่เสียบ กำหนดทิศทางของรากไว้นะ ก็จะออกได้เมื่อไหร่นะก็ มาดูกันว่า เอาออกได้เมื่อไหร่หรือว่าจะเอาออกหรือเปล่าหรือว่าไม่เอาออกได้ไหมอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปดูกันนะ วันนี้เราก็มาดูกันนะพี่วินิตก็จัดการถอนแล้วนะหลังจากที่ ลงไว้นะ ดินไว้ลงกระถางไว้ประมาณสักเดือนหนึ่งนะ วันนี้ฝนตกดินเริ่มแน่นแล้วนะก็ ทยอยเอาออกแล้วนะเพื่อให้ เขาได้ เจริญเติบโตได้ดีรากเดินได้ดีนะไม่โดน นะหนีบไม่โดนบังคับนะ นี่รากก็เดินสวยนะ รากดูรากเล็กๆเนี่ย ทิศทางของเขาเริ่มไปแล้วเนี่ยตามที่กำหนดไว้แล้วเนี่ยพวกนี้ คือดินแน่นแล้วนะ ถึงจะเริ่มเอาออกนะ ให้ดู รากสวยๆ คือช่วงนี้ ดินก็เริ่มแน่นเพราะว่าฝนก็ตกมา 2-3 เที่ยวแล้วนะก็ทำให้ดินเริ่มกระชับขึ้นนะ ไม้ก็ทรงตัวอยู่ได้ดีนะเนี่ยแข็งแรง ทุกต้นแข็งแรงดี
ไว้นานกว่านี้ก็ได้ไม่มีกฎตายตัว เราจะไว้แค่ไหนมันอยู่ที่เรา อยากเอาออก เราไม่อยากให้ไม้เราโดนบีบเพราะบางทีมันรัด
นั่นแหละ
แล้วแต่
ก็อาจจะปล่อยไว้ สักระยะหนึ่งก็ได้นะ
เดือน 2 เดือน3 เดือนก็แล้ว บางคนก็ไม่ถอนเลยก็ได้ มันผุไปเอง
ไม้เนี่ยนี่ดูไม้ที่เราเอาออก เนี่ย เป็นไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ย ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้บางทีเขาอาจจะผุไปเองก็ได้นะ แต่ถ้าเราอยากให้รากของเรานี้เดินได้ดีนะเป็นอิสระไม่โดนกดโดนหนีบโดนนะเพราะบางทีอาจจะเป็นแผลได้นะถ้ามันเข้าโตเร็ว เราก็ถอนออกฮะมีเวลาก็จัดการถอน
ไม่มีกฎหรอก
ลงกระถางไปประมาณเดือนหนึ่งฮะ สี่สายบางปะอินโอ้โหนะฮะในชุดของสี่สายบางปะอินทั้งนั้นเลยนะฮะ ดอกเริ่มสวยเริ่มงามแล้วนะเนี่ย ได้ฝนไปเนี่ย เมื่อวานเนี่ยเต็มเต็มเลยฮะ ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะประมาณสัก8 เดือนป่ะ
น่าจะปีหนึ่งปี
นะ นี่อายุ1 ปีได้
ครบปี
นะ เนี่ย
แล้วชุดนี้มันออกแล้วไงเว้นชุดนี้มันออกแล้ว
1 ปีฮะดูดอก สวยงามนะฮะเนี่ย ต้นอื่นก็ทยอยกันออกฮะเนี่ยสี่สายบางปะอินฮะเนี่ย โอ้เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่ง เนี่ย นี่ก็งามเหมือนกันนะ ดอกเขาใหญ่นะดอกของสี่สายบางปะอิน ดอก ถือว่าใหญ่เลยนะเนี่ย และสีชมพูแบบสดมากๆ เนี่ยสวยงามฮะสวยงาม ก็ลงดินประมาณสัก1 เดือนฮะก็ พี่วินิตว่างๆก็เลยมา ถอนในที่เนี่ยแหละที่หนีบรากนะกำหนดทิศทางรากเนี่ย พอดีดินเริ่มแน่นแล้วนะ บางคนสงสัยว่าต้องเอาออกเหรอก็เอาออกก็ได้ไม่เอาออกก็ได้ฮะแล้วแต่นะไม่ได้มีอะไรที่กำหนดตายตัวนะ แต่ว่าเอาออกมันก็จะสวยมันก็จะมองเห็นว่า ไม่มีอะไรเสียบชี้โดชี้เดนะ อ่ะครับผมเช้านี้น้าเล็กก็พามาชม นะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะจากพี่วินิตนะ การ ถอดเอาไม้ หนีบนะหนีบราก ของสีสายบางปะอินนะ